สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะตรงกับวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ โบจะพาทุกคนนะคะไปเที่ยวหาดเจ้าสำราญกันค่ะ หากวิ่งมาจากทางถนนพระรามสองนะคะ ก็ตรงยาวมาจนเข้าเส้นเพชรบุรีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลี้ยวซ้ายมาตรงมาเรื่อยๆ จะเจอป้ายเขียนว่าหาดเจ้าสำราญ ก็ให้ชะลอแล้วก็เข้าซ้ายได้เลยค่ะ พอเลี้ยวซ้ายมาแล้วจะเจอวงเวียน ให้เราเลี้ยวซ้ายเข้าหาดเจ้าสำราญได้เลยนะคะ หลังจากนั้นตรงมาอีกค่ะ ไปตามทางเลย หลังจากที่ตรงมาแล้วนะคะ ก็จะเจอแยกไฟแดง ให้เราเลี้ยวขวาค่ะ จุดนี้นะคะก็จะเจออุโมงค์ต้นไม้นะคะ จะบอกว่าเขาทำสวยมากๆเลยค่ะ ขับแล้วรู้สึกร่มรื่นมากๆเรายังคงตรงไปแบบนี้นะคะ อีก สิบเก้า กิโลนะคะ เราถึงจะเจอหาดเจ้าสำราญค่ะหากพูดถึงทะเลที่ใกล้กรุงเทพ หาดเจ้าสำราญ ถือเป็นอีกหนึ่งหาดที่ตอบโจทย์คนอยากเที่ยวทะเล แต่มีเวลาน้อยได้เลยนะคะ สามารถไปเที่ยวแบบเช้าเย็นกลับได้สบายๆเลยค่ะหาดเจ้าสำราญตั้งอยู่ในตำบลหาดเจ้าสำราญ อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี อยู่ห่างจากตัวเมืองเพชรเพียงแค่ สิบห้า กิโลเมตรค่ะ หาดเจ้าสำราญจัดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะคะ ซึ่งตามประวัตินั้นมีเรื่องเล่าว่า สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเคยเสด็จมาที่นี่ และทรงพอพระราชหฤทัยในความงามของหาดนี้มากๆทรงประทับแรมอยู่หลายวัน ชาวบ้านจึงให้ชื่อหาดนี้ว่าหาดเจ้าสำราญนั่นเองค่ะ และหาดเจ้าสำราญแห่งนี้นะคะ ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าไปพักผ่อนมากๆ มีบรรยากาศที่สงบและเย็นสบาย อุดมสมบูรณ์ไปด้วยปูเสฉวน หอย แมงกะพรุน และมีที่พัก ร้านสะดวกซื้อนะคะ อยู่แถวๆใกล้ๆ สามารถลงเล่นน้ำได้ด้วยค่ะ
จะบอกว่า คลื่นแรงมากๆเลยแล้วตรงเนี้ยมันเป็นตรงกลางเห็นป่ะมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆทะเลแหวกทุกคนเดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ยังเดินไปไม่ถึงไหนเลยน้ำเริ่มขึ้นแล้วอะ พอเดินเดินมามันแบบเหมือน มันมีแบบทรายมันเป็นริ้วๆๆๆด้วยนะ โอ้ยทุกคนดูดิบรรยากาศ ใครที่จะมา หาดเจ้าสำราญนะคะที่เนี่ยคือโบก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกเลยนะคะแล้วก็จะบอกว่าเวลาใครมาลงเล่นน้ำเนี่ยเขาจะบังคับให้เราใส่เสื้อชูชีพทุกคนเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเพราะว่าเวลามากันเนี่ยส่วนใหญ่จะมากันเป็นครอบครัวก็จะมีน้องๆหนูๆเด็กๆมากมายเลยนะคะแล้วก็จะมี banana boat กิจกรรมเนาะมี banana boat แล้วก็มีเอ่อ เจ็ตสกี <laughs> แล้วก็บนบริเวณชายฝั่งนะคะทุกคนก็จะมี อาหารเนาะขายมีเสื่อมี อะไรให้เราแบบ ถ้าเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเราก็สามารถที่จะมานั่งได้เลยแล้วก็บริเวณรอบๆเอ่อหาดเจ้าสำราญนะคะก็มีที่พักด้วยนะคะทุกคน แต่วันนี้เราไม่ได้มาพักเรามาแบบเช้าเย็นกลับ ถ้าใครจะมาจะหาดเจ้าสำราญนะคะบางคนก็มาเส้นทางมาจากกรุงเทพก็มาเส้นทางใช้ เส้นทางคลองโคนได้นะคะทุกคนก็จะมาถึงเร็วมากเลยแต่ว่าวันนี้บัวมาทางปกติเพชรบุรีนะมันก็เลยช้านิดนึงแต่ว่า ก็วิ่งถนนใหญ่พอดีกด จี พี เอส มาแล้วเหมือนแบบมันข้างในซอยคลองโคนรถติดเพราะวันนี้มันตรงกับวันสงกรานต์นะทุกคน อยากจะลงไปแช่น้ำไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกันใกล้ๆดีกว่า ขอถอดรองเท้าอ่ะ <laughs> ไป ตึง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  โอ้โห นี่ขาจุ่มน้ำแล้วนี่ ตึงตึง ลมแรงดีจังเลย โหคลื่นซัดแรง เขามีทำเป็นแบบเอาหินมาก่อก่อกันนะเหมือนเหมือนประมาณว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะ ตัว กั้นน้ำอ่ะ แสดงว่าหาดที่เนี่ยน้ำทะเลจะต้องแบบแรงคลื่นแรงมากเลยต้องมีแบบตัวเขื่อนทำเขื่อนกั้นน้ำไว้เนาะเพื่อไม่ให้แบบเข้ามาปะทะอย่างแรงไม่รู้นะอันนี้ <laughs> ก็ตามความเข้าใจ จะถูกหรือผิดต้องว่ากันไปนะคะทุกคน โห ทะเลแหวกของเรานะคะก็ตอนนี้เริ่มไม่ค่อยแหวกเท่าไหร่ละ บนเขื่อนกั้นน้ำนะยังขึ้นไปถ่ายรูปได้เหมือนเป็นจุดชมวิวได้ด้วยนะทุกคน เฮ้ยมีความสุขจังเลย วู้ อืม <laughs> ขอบคุณค่ะ อากาศดีมากเลย โอ้ โอ้ โห เนี่ยค่ะทุกคนนะคะรวมถึงเด็กๆด้วยนะคะก็ทำตามกฎของที่นี่นะคะโดยการใส่ชูชีพทุกคนเลยชูชีพก็จะมีให้เช่าด้วยนะคะ เฮ้ยเจ๋งอะ อาหารที่สั่งมานะคะก็จะมียำวุ้นเส้นปลาหมึกไม่ยำวุ้นเส้นทะเล <laughs> ลาบหมู แล้วก็ส้มตำ
ครับ
แล้วก็ ลาบปลาหมึก
อ๋อเป็นลาบ
ใช่แล้วก็มีข้าวหนึ่งโถ ตึงตึง
ตึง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 
ก็ตกประมาณ จานละประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วก็ค่าน้ำค่าน้ำแข็งอะไรอย่างนี้
ตึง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 
ส่วนเสื่อที่เช่าวันนี้ก็ผืนละยี่สิบบาทเราเช่ามาสองผืนก็สี่สิบบาทนะก็เป็นสมาชิกของเรานะคะคือป้าติ๋วกับแม่
ตึงตึงตึง
หมวกโต้ลม
เอ๊
<laughs> ตึงตึงแล้วนี่น้องมิว น้องมิว
นี่ก็เป็นซ้ายเขาทาง
มีไก่ทอดเรามาแล้วนะทุกคนน้ำจิ้มก็มาด้วย ไก่ทอดจานละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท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  น่ากินมาก ไก่ทอดตึงตึง เอาไก่หลบไปจะดูทะเล <laughs> มีปลาหมึกหอยเสียบด้วยนะคะไม้เท่าไหร่คะ ไม้ละเท่าไหร่คะห้าบาท <laughs> เร็วไป <laughs> พอแล้วพอแล้วเอามา <laughs> มาขายหอย ซื้อหอยเสียบมาไม้ละห้าบาท เอ้า นี่นะทุกคนเป็นหอยเสียบ ตึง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 
ไม่ใช่ค่ะนี่เป็น
โอ
ถ้าเป็นปลาทูเป็นอย่างอันนี้เป็นปลาหวานเป็นปลาที่เขา
้ อันนี้หอยเสียบไม่ใช่หอยหลอดใช่ไหมแม่
ค่ะนั่นหอยเสียบหอยเสียบหอยเสียบที่หอยเสียบอร่อยกว่านี้
อ๋อ หอยเสียบ หอยเสียบเจ้าสำราญนะทุกคนไม้ละห้าบาท
เสียบต้องมีต้องหัวหิน แถวด้าน
อุ้ย
เดี๋ยวนี้โลละพัน
ตรงนี้นะคะก็เป็นห้องน้ำ ของหาดเจ้าสำราญนะคะทุกคน แล้วก็มีห้องอาบน้ำ ตอนนี้นะคะก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ดูสมาชิกเป็นไง วันนี้มีความสุขดีไหม
มีความสุขดีมากเลยค่ะขอบคุณเจ้าภาพนะคะสำหรับวัน
<laughs> ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
สุขสันต์วันสงกรานต์ปีนี้ค่ะ
สุขสันต์วันสงกรานต์ <laughs> ขอบคุณครับ
ขอให้ร่ำให้รวยให้มีความสุขความเจริญใช่
รวยๆเฮงๆ ตึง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 
อ่าปีหน้าเจอกันใหม่
โอเคนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ที่คลิปหน้านะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Bowbowstory ด้วยนะคะ บ๊ายบา
โชคดีนะคะทุกคน
ย อ่ะบอกหมดบ๊ายบายหน่อยเร็วๆ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
สันต์วันสงกรานต์ บาย